มีทั้งโต๊ะมีทั้งเก้าอี้มีเต็นท์ ของขายเยอะแยะมากมาย เป็นโกดังนะโกดังของ Yellow Root เฮ้ยแต่ผมชอบอันนี้ว่ะ ชอบไอ้ที่ใส่กระบอกแก๊สนะกับเตานะเดี๋ยวผมต้องจัดละ ทดสอบอุปกรณ์ใหม่น้อย ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย
มันปลูกไว้แต่กับ ต้นไม้
ปลูกกับต้นไม้อย่างเดียวเลย ไม่ค่อยได้ใช้เลยเสาเนี่ย บรรยากาศชิวๆริมทะเล สบายๆครับผมวันนี้ ตอนนี้เราย้ายมุมก่อน ไม่ไหว หลบแดดก่อน ตรงนี้มันจะ มีต้นไม้มีอะไรร่มหมดเลยตรงนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนร่วมเดินทาง วันนี้เนี่ยผม พาทุกคนมาอยู่ที่ระยอง เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ระยอง เดี๋ยวเราจะไปแคมปิ้งกัน วันนี้ก็ออกเดินทางมาสองคน นี่มากับพลขับจานโฟ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตรงไหนนะ
เข้าเนี่ย
เข้าแหลมฉบังแล้ว ลงจากทางด่วนมา เราจะไปที่อะไรแล้ว
ไม่บอก
บาง ไม่บอกด้วย ชื่อคลิป เดี๋ยวชื่อคลิปก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยว่าไปที่ไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไป
สักที่ในที่ระยอง
<laughs> ไปสักที่ในระยองนี่แหละ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปที่ไหน แต่ คนดูเนี่ยน่าจะรู้แล้ว เห็นจากชื่อคลิปแล้ว แต่ตอนนี้ผมสองคนยังไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อของ ซื้อ อะไรไปปิ้งไปย่างกินก่อน แต่จะไปกลางที่ไหนเนี่ยยังไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยเลยไป let's go Yellow Route ใช่ปะ
ไหน
ไม่ใช่เลย
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้างหน้าอีกเหรอ
น่าจะข้างหน้าอีก ตอนนี้ ผมมาอยู่แถวแถว แหลมฉบัง มาเพื่อนผมมาเติมอุปกรณ์แคมปิ้งอยู่ เพื่อนผมมาเติมอุปกรณ์อยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในมีอะไรขายบ้าง ตอนนี้ผมอยู่ที่ Yellow Route ทางเข้าอยู่ไหน เดี๋ยวไปดูด้านในกันว่ามี อุปกรณ์อะไรขายบ้าง กล่องก็สวยนะบวี กล่องก็สวยดีกล่อง Yellow Root กล่องกระติกนะ สวยดีนะ มีทั้งโต๊ะมีทั้งเก้าอี้มีเต็นท์ ของขายเยอะแยะมากมาย เป็นโกดังนะโกดังของ Yellow Root เฮ้ยแต่ผมชอบอันนี้ว่ะ ชอบไอ้ที่ใส่กระบอกแก๊สนะกับเตานะเดี๋ยวผมต้องจัดละ ไม่พูดเยอะโดนไป2,000
2,000เริ่มเยอะแล้วใช่ไหม
เซอร์ไพรส์เมียด้วย ไม่พูดเยอะ
โดนยับ
เมียด่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ยังซ่า
เมียด่ายังซ่าอยู่ โดนไป2,000 2,108 บาท
เข้าได้เลยค่ะ
ถึงแล้วสวนวังแก้ว เดี๋ยวเลยจาน ติดต่อตรงไหนล่ะนู่นนู่นรปภอยู่นู่น กางเต็นท์
มากางเต็นท์นะครับ สองคนครับ
สองครับ ตอนนี้เราลงทะเบียน เสียค่ากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วคนละ200 บาท ตอนแรกคิดว่าจะต้องจ่ายค่ามัดจำด้วยคนละ500แต่ว่า วันที่ผมมานี่ไม่ได้จ่าย ตอนนี้เราเข้ามาถึงบริเวณจุดกลางเต็นท์ละ นี่ก็จะอยู่ติดริมหาดแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศชิลๆเดี๋ยวเราหาที่กลางมอๆกันเอาแบบอยู่หน้าหาด เดี๋ยวผมไปหาที่กลางมอๆกันเพื่อนผมเดินไปนู่นละ ทดสอบอุปกรณ์ใหม่น้อยซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย
มีแต่กับ ต้นไม้
ปลูกกับต้นไม้อย่างเดียวเลยไม่ค่อยได้ใช้เลยเสาเนี่ย บรรยากาศชิวๆริมทะเล สบายๆครับผมวันนี้ ตอนนี้เราเข้ามาถึงบริเวณจุดกางเต็นท์ละ ก็ค่ากางเต็นท์คนละ200 บาท ตอนแรกคิดว่าจะต้องเสียค่ามัดจำ500เพราะว่าเห็นทางเพจลานกางเต็นท์เนี่ย ลงเอาไว้แต่ว่าพอมาถึงก็ไม่ได้มัดจำ ก็เสียค่ากางเต็นท์คนละ200ก็ลานกางเต็นท์ก็จะหยุด อยู่บริเวณริมทะเลแบบนี้เลย บรรยากาศดีมากนะ บรรยากาศโคตรชิลแต่ว่าที่นี่ เขาให้กางเต็นท์เนี่ยระยะห่าง2 เมตรระหว่างเต็นท์แต่ละเต็นท์เนี่ย ให้อยู่เกิน2 เมตร ห้ามต่ำกว่า2 เมตรเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะ เป็นส่วนตัว เป็นแบบบรรยากาศชิลๆอ๋อแล้วก็ห้ามเปิดเพลง ห้ามเปิดเพลงห้ามสั่งอาหารจากข้างนอกเข้ามา คือซื้อเข้ามาได้แต่ว่าห้ามโทรสั่งให้ข้างนอกเข้ามาส่ง ค่ากางเต็นท์คนละ200 บาทเอง บรรยากาศโคตรชิล ตอนนี้เราย้ายมุมก่อน ไม่ไหว หลบแดดก่อนตรงนี้มันจะ มีต้นไม้มีอะไรร่มหมดเลยตรงนี้ ตรงนี้เป็นพื้นที่เรียบๆด้วยเป็น มีต้นไม้มีเงา หาที่ร่มๆก่อน ไม่ไหวตอนนี้ก็บ่ายโมงบ่ายสองแดดกำลังเปรี้ยงเลย ที่ลานกลางเต็นท์แห่งนี้เนี่ยก็ มีจุดจอดคาแคมป์ด้วยนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าคาแคมป์เนี่ยเขาคิดอะไรยังไง แต่ว่าที่นี่มีจุดจอดอยู่ตรง ใกล้กับห้องน้ำเลย มีเป็นห้องน้ำจะอยู่ตรงโซนนี้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นที่จอดคาแคมป์ ก็จอดได้หลายคันอยู่นะ เข้าไปข้างใน นู่นจอดได้ยันตรงนู้นเลย ติด ริมทะเลเลย นี่บรรยากาศ ตรงแคมป์ของเราเนี่ยก็จะอยู่ติด ริมทะเลแบบนี้เลย เดี๋ยวเดินไปดู เพื่อนผมทำอะไรอยู่ กำลังทอดเฟรนช์ฟราย ซื้อเฟรนช์ฟรายมาแต่ไม่ได้ซื้อน้ำมันมา เดี๋ยวออกไปซื้ออีก10 กิโล
ใต้ปากซอยก็มี
ก็ตรงบริเวณลานกลางเต็นท์เราเนี่ยห้องน้ำเนี่ย จะมี2จุดนะ จะมีจุดตรงบริเวณคาแคมป์จุดหนึ่ง ตรงที่ผมพาไปดูเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ตรงจุดที่ผมกางเต็นท์เนี่ยก็จะมีอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปดู ไป เนี่ยพอเดินจากลานกางเต็นท์มาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ อันนี้จะเป็นชายหญิงจุดหนึ่งอันนี้ก็เป็นชายหญิงจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะพา เดินเข้าไปดูในห้องน้ำชาย นี่จุดหนึ่งนี่จุดหนึ่ง เป็น ห้องน้ำน่าจะเหมือนแบบว่าทำใหม่นะ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูในห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงก็เหมือนเดิมผมคงเข้าไม่ได้อยู่แล้วแหละ นี่ไงห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้หน้าห้องน้ำ เป็นทางเดิน เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านใน ด้านหลังนี่มีเปล่าด้านหลังนี้ไม่มี ตอนนี้เป็นห้องน้ำ เป็นห้องอาบน้ำ นี่ก็เป็นฝักบัว ตรงนี้ ก็ห้องนี้ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำอ๋อตรงจุดนี้เป็นห้องอาบน้ำ ส่วนห้องสุขาน่าจะอยู่อีก ฝั่งหนึ่งเมื่อกี้นี้ มันจะเป็นฝักบัวมีที่แขวนของ มีที่วางสบู่นะตรงห้องนี้ เดี๋ยวไปดูตรงห้องสุขาดีกว่า นี่เดี๋ยวพาไปดูตรง ห้องสุขา ที่นี่ก็กฎก็คือ ห้ามสั่งอาหารจากร้านภายนอกมา ก็สามารถเราเอาไปซื้อได้แต่ห้ามสั่งเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวผมพาเดินไปดู นี่ห้องสุขา เข้ามาด้านในตรงนี้ก็เป็น โถฉี่นะมี2โถ ส่วนห้องสุขานี่มีห้องเดียวเลยตรงจุดเนี้ย ก็จะเป็นโถนั่งแบบนี้ ก็ห้องน้ำก็ มีน้อย สะอาดแต่ว่ามีน้อย แต่ตรงจุดบริเวณ คาแคมป์ตรงนู้น เป็นห้องน้ำใหญ่ มีอยู่ประมาณ10ห้องเลย ตรงที่ผมพาเดินไปดูเมื่อกี้นี้ แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ ห้องน้ำตรงบริเวณที่ ใกล้ที่สุดของผมเนี่ยมัน มีค่อนข้างน้อยนะ แต่ตรงบริเวณคาแคมป์ตรงนู้นอ่ะ มีเยอะ มีเป็น10ห้องเลยตรงบริเวณคาแคมป์ แต่ว่าตรงจุดที่เรา กางเต็นท์เนี่ยมีห้องเดียว ตอนนี้ก็ กำลังย่างปลาหมึก ออกไปซื้อปลาหมึกมา โลละ200 บาท บรรยากาศบริเวณลานกลางเต็นท์เนี่ยโคตรชิลเลย บรรยากาศดีครับผม นานๆทีได้มาทะเลนี่ก็ มันรู้สึกแบบ นึกถึงย้อนไปในวัยเด็กเหมือนกันนะ ที่แบบว่ามาเที่ยวทะเลกับพ่อกับแม่มากับครอบครัว มันก็ย้อนวัยถึงวัยอดีตอะ มันช่วงเวลาที่มีความสุขอะเวลาที่แบบว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยผมเวลาผมนึกอะไรไม่ออกผมอยากไปทะเลนะ แต่พอโตมาแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปอะมันเหมือนกับว่าตอนที่เราเป็นเด็กแล้ว เรามาจนบ่อยเรามาจนชิน เรามาแบบนึกอะไรก็นึกอะไรไม่ออกก็มาที่ทะเลอย่างเดียวอะ แต่ว่าพอโตมาแล้วเนี่ยนานๆได้มาครั้งนึงเนี่ยมันได้นึกถึงวัยเด็กเหมือนกันนะ มันก็มีความสุขไปอีกแบบนึง ไม่รู้แหละตอนนี้ขอเวลาไปเมาก่อน ได้เวลาแล้วได้เวลาทานอาหารเย็นแล้ว เดี๋ยวผมขอเวลาไปเมาก่อน อย่าบอกว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยถาม ผมว่า เรามากางเต็นท์เรามาออกทริปกันเนี่ย แล้วเรากินเหล้าอย่างเงี้ย เราแบบว่าเราทำตามกฎเขาหรือเปล่า เราก็อยากจะบอกว่า
กินเลย
อืม
เอานะ
ไม่ใช่ ก็อยากจะบอกว่าเราก็ทำตามกฎของลานกางเต็นท์ทุกที่ 4 ทุ่ม
เป็นไปแน่นอน
เต็มที่
กินกับเรา ไปกินกับว่า
เออ 4 ทุ่มเนี่ยเขาก็ให้งดใช้เสียงใช้อะไรแล้วแต่ความจริงละ เราอยู่ไม่ถึง4 ทุ่มหรอก
ไปกันได้เลย
2 ทุ่ม3 ทุ่มก็ไปแล้ว
ทุกวัน
ล่วงแล้ว บางที่เนี่ย เขามีกฎมีเกณฑ์ เขามีกฎอยู่ว่า4 ทุ่มเนี่ย ห้ามเกินห้ามใช้เสียงเกินเวลา4 ทุ่มต้องงดใช้เสียง แต่ถึง4 ทุ่มเนี่ยเราไม่อยู่แล้ว ล่วง
ไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้วไม่ต้องรอถึง4
นี่
ทุ่มหรอก
ถ้าโดนแสงนี่ไปตั้งแต่
เออ แค่ทุ่มสองทุ่มนี่ก็เริ่มไปแล้วเริ่มอ่อนแล้ว ไม่ไหว
กินซ้ำกัน2 วันหมด
โอ้โห น็อกอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเราทำตามกฎตลอด
แต่ ถ้ากินแล้วได้เกล้มอะมัน สู้ได้อยู่ที่หนึ่งไง
อืม
วันนั้นเรากินปูนคานใช่ไหมแล้วเราสดน้ำ
เออ
มาม่า
รถโอ้โห
กูรอดเลยใช่ไหม
รอดตายอะถ้าได้มีกับแกม
รอด ถ้าไม่ได้เกมถุงเกมถั่วอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้หรอก
โอ้ยไม่อยู่หรอก
ไป
ไป
ตื่นเช้ามานี่เดี๋ยวโอ้โห
สองทุ่มสามทุ่มเลยล่วง คุณผู้ชมครับ การแคมปิ้งครั้งนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยหลุดไปแล้ว ดูการมินอยู่ เพื่อนผมไม่ไปแล้ว
ของตรงนี้
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่
เออ
นั่งดูการมินอย่างเดียวเลยโอ้ แก้วแทบไม่ยกเลย
แค่
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่
ยินอยู่
อินจัด กำลังอินเลยการมินกับแน็กชาลี
ของแท้
ของแท้ คุยกับเมียยังไม่นานขนาดนี้เลย
ได้มีไว้ก่อน ไลฟ์รัวๆครับ
กดไลค์รัวๆเลย
เออ ดูด้วย คนด้วย เงาปะตะ
อากาศในช่วงกลางคืนเนี่ยเมื่อคืนตอนที่นอนเนี่ย บรรยากาศก็ ไม่ร้อนนะแต่ก็ไม่ได้เย็นไม่ได้หนาว บรรยากาศ พอดีพอดีไม่ร้อน มันตรงที่ผมกางเนี่ยเป็นร่มไม้พอดีด้วย พอตื่นเช้ามาเนี่ยตรงบริเวณอื่นเนี่ยมันมีแดดออก แต่ของผมเนี่ย สบาย อยู่ใต้ร่มไม้พอดี บรรยากาศชิลๆ ค่ากางเต็นท์คนละ200 บาท แล้วก็มีอาหารเช้า ก็ผมสั่งมา2ชุดก็140 บาท ชุดละ70 บาท ห้องน้ำเนี่ยมี2จุดนะ มีจุดตรงที่ผมกางจุดหนึ่งแล้วก็จุดตรงที่ คาแคมป์ใกล้ๆคาแคมป์อีกจุดหนึ่ง บรรยากาศชิล พื้นที่บริเวณกางเต็นท์เนี่ยกว้างมาก คือมันจะเป็นรีสอร์ทด้วยแล้วก็เป็นที่กางเต็นท์ด้วยตอนขับเข้ามาเนี่ยต้องดูป้ายดีๆ ไม่งั้นหลง แน่นอน ตอนขับเข้ามาต้องดูป้ายดีๆว่าจุดกางเต็นท์เนี่ยชี้ไปทางไหน บรรยากาศสบาย ใกล้ๆบริเวณที่เรากางเต็นท์เนี่ยมันจะมีตลาดอยู่นะ เผื่อแบบว่าใครอยากไปซื้อของไปซื้ออะไรเนี่ย มีตลาดอยู่ สบาย บรรยากาศชิลๆ นี่บรรยากาศในยามเช้าครับ น้ำทะเลหนุนขึ้นมาสูงกว่าเมื่อตอนที่เรามาถึงนี้นะ ตอนที่เรามาถึงเนี่ยทะเลน้ำทะเลอยู่ตรงนู้นเลย ตอนนี้ตอนเช้าครับผมน้ำทะเลหนุนขึ้นมาสูง บรรยากาศโคตรชิล นี่บรรยากาศลานกลางเต็นท์ของเราในช่วงเช้า หลายๆเต็นท์เนี่ยเริ่มตื่นแล้วนะ เริ่มตื่นกันแล้ว พอผมจะบอกว่าที่นี่เนี่ย มีปลั๊กไฟมีจุดต่อไฟให้เราได้ใช้ด้วยนะ จะอยู่ตามแนวเสาไฟ มีค่อนข้างเยอะอยู่จุดต่อไฟ แต่ว่าที่นี่เนี่ย สัญญาณโทรศัพท์ของ True เนี่ย ไม่ค่อยมีสัญญาณนะมีขีดเดียวเอง ผมใช้ True กับAIS True เนี่ยไม่ค่อยมีสัญญาณเลยแต่ว่า AIS เนี่ยมีสัญญาณเต็มเลย บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ทุกคนตื่นกันหมดแล้ว นี่บรรยากาศหน้าเต็นท์ในตอนเช้า ตื่นเช้ามาเนี่ยก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะ มีข้าวต้ม มีอะไร ปลาท่องโก กับ น้ำเต้าหู้ มีปลาท่องโกกับน้ำเต้าหู้ด้วย กี่บาทนะบวีอาหารเช้าเลย 140 บาท 2 ชุด 2 คน 2 ชุด บรรยากาศลานกลางเต็นท์ที่นี่เนี่ย ผมว่าตอนที่ผมมาเนี่ย ผมว่าผมโชคดีนะ อากาศก็ไม่ร้อน ไม่รู้มันอาจจะเป็นแบบนี้ทั้งปีหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนที่ผมมาเนี่ย มันอากาศไม่ร้อน ตอนกลางคืนก็ มันก็ไม่ถึงกับเย็นหรือว่าอะไรมากมาย แต่ว่าอากาศมันพอดีอะไม่ร้อนไม่อบไม่อ้าว ไม่เหนียว มันไม่เหนียว มันไม่เหนียวตัว บรรยากาศกำลังดี ก็ค่ากางเต็นท์นี่ก็คนละ200 บาท ตอนแรกคิดว่าอาจจะต้องจ่ายค่ามัดจำ500 บาท เพราะว่าทางเพจเขาลงเอาไว้ แต่พอมาถึงแล้วก็ไม่ได้จ่าย จ่ายแค่ค่ากางเต็นท์ พอกางเต็นท์พอจ่ายค่ากางเต็นท์เสร็จเนี่ย จะได้ตั๋วมา2 ใบ พอมาถึงมากางเต็นท์เสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยปุ๊บ ประมาณสัก5 โมง 6 โมงเย็นน่ะ จะมีเจ้าหน้าที่มาเดินตรวจขอดูตั๋วของเรา ถ้าเรามี2 ใบเนี่ย เราต้องให้เขาไปใบหนึ่งแล้วก็เราเก็บไว้ใบหนึ่ง ก็เป็นบริการที่แบบว่าดีนะ มันแบบมันตรวจตาแบบทั่วถึงดีอ่ะแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เดินบอกทุกเต็นท์เลยว่าอาหารเช้ามีข้าวต้มมีโจ๊กมีไอ้ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ ใครจะรับก็แจ้งเขาไว้เลยเดี๋ยวเขาเอามาให้ตอนเช้าโอ้ยแดดออกละก็บรรยากาศดีอ่ะชอบ นานๆที่ได้มากางเต็นท์ริมทะเล บรรยากาศโคตรชิล ก็เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยผมไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วก็เก็บข้าวของไปหาที่กางเต็นท์ที่อื่น ก็เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยผมจะไปที่ไหนเนี่ย กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้อ้ออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะ ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าครับผม